สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะพามาดูน้องไอเดียกันว่าจะยกคอกันไหม
ไอเดียชูชู
ไอเดียจุ๊
อันนี้เพิ่งได้เท่าไหร่คะ
หนึ่งเดือนยี่สิบสี่วัน
หนึ่งเดือนยี่สิบสี่วันนะคะ ไอยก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 น้องไอเดีย
เอ้
อุ้ย
ย
ได้แล้วนิดหน่อย
เก่งมากนะคะนะคุณใครชอบน้องไอเดียคะกดหนึ่งไลค์เลยนะคะ
ไอเดียลุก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 
หนึ่งค่อยๆนะน้องไอเดีย
ชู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 ไอเดีย
ชูๆค่ะดูมาดูมือน้องไอเดียนะคะกำแน่นเลยค่ะ น้องไอเดียต้องชูแบบนี้ค่ะ
ชูชูเหมือนพี่ไม้แล้วไอเดีย
ไอเดียค่อยๆนะคะ
อึบอึบ
เอ่อ ค่อยๆค่อยๆค่ะ
สามเดือนก็จะคว่ำพอดีเนาะเอ้ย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 
อุ้ย น้องไอเดียเก่งมากค่ะ
ไอเดียชูชูนะ
มีขนหูด้วย เย้
เอ้
เก่งมากค่ะ
พอแล้วพอแล้ว